สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับนะครับเวทซิ่งนะครับ เวทซิ่งตัวนี้นะครับเป็นเวทที่ใส่กับคลัตช์โซนิกนะครับไม่ได้เอาไปใส่รถโซนิกนะครับเอาไปใส่กับเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็ร้อยสิบไอนะครับที่แปลงคลัตช์โซนิกนะครับเรามาต้องใช้เวทเป็นตัวถ่วงนะครับเป็นตุ้มถ่วงน้ำหนักอยู่ปลายข้อเหวี่ยงนะครับก็คือ รถโซนิกนะเดิมๆจะไม่มีอ่าเขาเรียกว่าจะไม่มีเวทนะครับมันจะไม่มีเวทแล้วก็ จะเป็นเฟืองขับกับเฟือง ชุดคลัตช์หลังนะครับถ้ามาใส่พวกเวฟเนี่ยมันจะต้องมีเวทพวกนี้ครับมาถ่วงนะครับ ก็มาให้มันมีน้ำหนักนะครับปลายมันจะได้ไหลจะได้แรงนะครับทีนี้ก็เวทตัวนี้ก็เป็นสูตรของทางร้านเลยนะครับก็มีขนาดความยาวแล้วก็ความโตนะครับความหนานะครับก็ทำมาพอดีครับใส่ test แล้วลองแล้วครับทีนี้ก็ มีลูกค้านะครับเอาไปใช้สนใจนะครับเราก็ มีนะครับก็มีจำหน่ายตลอดนะครับใครสนใจก็ออเดอร์มาได้เลยครับ ร้อยตัวนะครับใช้เวลาทำไม่เกินสามวันนะครับก็มีขายขาดตลอดเวลานะครับอันนี้ครับ อันนี้ก็ลูกค้าสั่งไว้นะครับยี่สิบตัวนะครับจริงๆนะครับแต่อันนี้เสร็จแค่สิบตัวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราก็เดินงานต่อให้นะครับก็สนใจสอบถามได้นะครับอันนี้เวทคลัตช์นะครับแบบไม่มีเฟืองเอาไปใส่กับคลัตช์โซนิกได้เลยนะครับ ก็ซื้อไปใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหลวมไม่ต้องกลัวดังด้วยครับเพราะว่าช่วงปลายช่วงเดือยเนี่ยครับมันจะรัดกับข้อเหวี่ยงมันค่อนข้างจะแน่นมากนะครับ ก็ขันน็อตยิงน็อตติดๆไว้ธรรมดาก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับก็สนใจสอบถามเบอร์นี้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ